ไปนั่งด้วย โอ้ก็มา
มีคน
เขานัดห้าโมงครึ่งมันถึงหกโมง
ก็สิถ่ายภาพ
ตรงนี้จะเป็นพระธุดงค์มานอน ที่แรกจะขึ้นมาเท่าประมาณเท่านิ้วโป้ง
ขึ้นมาให้โยม ดูแล้วก็คล้ายๆเนาะคล้ายพระพุทธรูปอยู่เด้ พุทธรูปนั่งปางปางมาแล้ววิชัยว่านั่ง
ชุดสองอันเลยวะเนี่ย
เสียงเลขมันดู
โอ้ เอาเอาเอา
คนอื่นเลขล่าง
กับพระ เป็นพระวิปัสสนาธรรม วิปัสสนาจารย์คือผู้ให้การอบรม พระนิสิตจะเป็นผู้เข้ารับการอบรมนะ รวมแล้วก็จะประมาณร้อยข้างหลังนี่จะเป็นของพ่อขาวแม่ขาว วันนี้ท่านผู้หมวดกำลังนำโชคลาภมาให้นะครับท่าน
เกิดรูปพระยังดีเนาะ
หรือมุสาเลนไปหา
เวลาคนมากวนเยอะสงสัยจะไม่ได้ทำยอด
เหลือนิดนึง
ครับเริ่มแรกที่เห็นนั่นเป็นได้ไหนครับ ที่เห็นจอมปลวกที่เป็นรูปพระนี่ครับ
อ่าก็ ทำทำความสะอาดปัดกวาดบริเวณที่จะปฏิบัติธรรมนี่นะ
ครับ
คือเป็นที่พักของพระสงฆ์ ที่เป็นโครงการปฏิบัติธรรม ประจำปี
ครับ
ปฏิบัติธรรมอบรมวิปัสสนากรรมฐานของวัดป่าวิเวก
วัน ครับวันที่ครับ
วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มกราคมสองพันห้าร้อย
ครับ
หกสิบเจ็ด
ก็เลยพากันมาเฮ็ดแล้วก็เลยเห็นบ่ครับ
เลยพากันมาเฮ็ดมาทำความสะอาด ญาติโยมเขาเห็นก็เลย มีการจุดธูป จุดเทียน แล้วก็มองดูแล้วมันก็คือเหมือน เหมือนองค์พระพุทธรูป
ครับ
ก็เลย
คิดว่าเป็นสิ่งดีบ่ที่มาที่เห็นเหมือนครับ
ทำ ที่ก็ว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นในการที่เริ่ม จะปฏิบัติธรรม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสิริมงคล ในการที่เตรียมการเตรียมงานมาเห็นแล้วก็ ญาติโยมเขาก็ชื่นชม แล้วก็เขาก็ดีใจที่ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นในป่า ในป่า ปฏิบัติธรรม ของวัดป่าวิเวกแห่งนี้คือวัดป่าวิเวกเป็นสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดมุกดาหาร แห่งที่เจ็ดแล้วก็มีการปฏิบัติทุกปี
ครับ
จัดอบรมวิปัสสนากรรมฐานทุกปี ทุกปีคือวันที่ ยี่สิบ ปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ ถึง วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือเป็นวันขึ้นสิบค่ำเดือนสองวันขึ้นสิบค่ำถึงสิบสี่ค่ำเดือนสอง ก็จึงอยากจะเชิญชวนญาติโยม ญาติโยมสาธุชนได้มาร่วมปฏิบัติธรรม ร่วมกันและก็ ถวายการอุปถัมภ์ ว่าร่วมทำบุญร่วมบุญ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ภัตตาหารนำปานะถวายพระภิกษุสามเณรในวันที่ยี่สิบฮอดวันที่ยี่สิบสี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยรูป
ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยรูป จะที่เป็นพระ สังฆาธิการที่ เรียนหนังสือเป็นพระนิสิตนักศึกษา ของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครพนม หลัก ห้องเรียนวัดศรีบุญเรืองหลักสูตรประกาศนียบัตร การบริหารกิจการคณะสงฆ์ หรือปบส
ครับ
ก็จะได้มาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ด้วย
ครับแล้วจอมปลวกขึ้นเป็นพระนี่เคยเห็นมาก่อนบ่ครับ
ก็อยู่ในบริเวณนี้ก็บ่ค่อยเห็น
บ่เคยมีอยู่บ่ครับ
บ่มี บ่เห็น ก็เห็นเป็นธรรมดาเป็นปกติทั่วไป
ก็ถือว่าเป็นสิ่งนิมิตที่ดีนะครับนะ
เป็นปลวกทั่วไป เป็นนิมิตหมายที่ดี วันนี้วัน
ที่นี่เขาก็ได้กันไว้บ่ให้คนมามาหยังย้านมัน
แม่
ก็ที่ปล่อยไว้ในนี้แม่นบ่ครับอาจารย์
ก็กันเป็นเขต กันเป็นเขตไว้จังซี่ก็ได้
ครับ
จะเป็นจะ ปลูกพังไปยังก็เป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้เราก็กันไปก่อนกันเขตตัวนี้ไว้ก่อน
เพิ่นมา มาจำอยู่ประมาณสองมื้อ
ครับ
สองมื้อสองคืน เพิ่นมานอนอยู่ในนี่นะครับ มานอน บัดทีนี้ พอเพิ่นไป เพิ่นนี่ผมมาเบิ่ง ก็เป็นอันนี้ขึ้นมานะ
ครับ
ค่อยๆขึ้นมาส่ำโป้มือนี่ล่ะครับ ก็ประมาณ ได้เกือบปีหนึ่งนะครับ ก็จั่งว่าเห็นมาส่ำนี้นะครับ
<coughs> เป็นจอมปลวกก่อขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แม่นครับเป็นจอมปลวกขึ้นมา
พระอาจารย์ปัดกวาดได้นี่ก็เห็นเป็นแนวนี้แม่นบ่
แม่นครับ
ก็ขึ้นขึ้นมาเทื่อหน่อยเทื่อหน่อยเนาะ
แม่น แม่น พระธุดงค์เพิ่นมาเก้ารูปครับเพิ่นเพิ่นมา
ครับ
มาจำอยู่นี่เก้ารูป
ครับ